ต้องการตรวจพฤติกรรมกันเลยกันเลย
นั่นนั่นนั่นเริ่มแก้ตัวเอาฟังพ่อตุ้มแถลงแล้วเสร็จแล้วอ่ารอฟังแก้
ทุกรอบข่อยง่ายโพดไง
แก้ตัวแก้ตั้งจากเขาบัดนี้ แล้วซื้อกาแฟนะ
เดี๋ยวทุกรอบมันมาเป็นคือรอบนี้มันมีอะไรอยู่หันแหละ แต่ว่าเขา เรากลัวลูกไม่ไว้ใจเราว่า เออเขายังใจไม่ดีอยู่ยังให้เขาไปรีบง้อกันอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยเบรกไว้ก่อนว่าให้น้องใจเย็นก่อน แล้วก็ปรับปรุงในส่วนที่เขาบ่ต้องการในส่วนที่เขาแบบขอให้ได้ เขาก็รู้ กับมีแน่ห้องห่มห้องไห้ลงมา นั่งไห้ตุซูติซี
เอาพอแล้วบัดนี้ เบรก ก็คือว่าให้มันเป็นเรื่องของเขา
ถูก
เออจบจำนั้นแหละเออแม่ว่าได้คิดแม่ว่าได้คิด
เอาแม่ฉันบอมันไว้เกินไปเกิดลูกไม่เชื่อใจเราลูกจะหนีเตลิดว่าทำไมแบบเขายังงอนกันอยู่ยังต้องแบบให้เขามาแบบใกล้กันตอนนี้อะไรอย่างเงี้ย
อ่า อ่าอ่าก็เลยปล่อยให้เป็นเรื่องของเขา
ก็เป็นเรื่องของเขาก่อน
ให้เขาคุยแชทเองให้เขาคุยนั่นเองเออพิสูจน์กันเอง
ไป อ่าไปพิสูจน์กันเอง พิสูจน์ให้เห็นด้วยว่าทำได้ เท่านั้นแหละอะไรก็ไม่รู้แหละเรื่องอะไรฉันไม่บอกแต่บอกเลยว่าพิสูจน์ตัวเองอีกรอบหนึ่งให้มันทำได้ทุกรอบอ่ะมันไม่มีเรื่องมันยุ่มหยิมแต่เรื่องแต่รอบนี้มันมีเรื่อง
เออ
แล้วก็ต้องบอกเลยว่ามีเรื่องจริงเพราะพีพีก็ไลฟ์สดยอมรับว่าตัวเองผิด อืมนั่นแหละ ก็ต้อง ทำให้มันได้เท่านั้นแหละแม่เฮ็ดถึกแล้ว เป็นเรื่องของคนสองคนถูกปะ ถ้าเป็นพ่อใหญ่ตุ้มคอยกับ มันเป็นเรื่องของหลายคนตอนที่ผิดกันตอนนั้นแต่นั้นเป็นเรื่องยุ่มยิมแต่ถ้ามันมีเรื่องอะไรสักอย่างถ้าเป็นพ่อตุ้มแม่อุ้มก็ยังไม่ให้เข้าใกล้นะ สมมุติว่าฉันเครียดเรื่องเนี่ยเธอยังเฮ็ดอยู่ ฉันก็บ่ให้เข้าใกล้ฉันเหมือนกันก็รอเวลาที่เธอจะทำได้ เธอต้องตัดอะไรหลายๆอย่างให้ได้ เท่านั้น พิสูจน์ตัวเองนิดนึง ถ้ามันรักจริงจริง ขายกาแฟค่ะจบมา แต่หลังจากนั้นมาแชทข่อยก็แตก พอมันแชท <laughs> โอ๊ยเดี๋ยวไปดูนางกันรายงานไม่ต้องมารายงานแม่ไปรายงานเขานู่น จะทำอะไรก็ต้องรายงานกันเอง ไม่ต้องบอกให้แม่ส่งสารหรอกไม่ส่งสารให้ใคร ถ้าเป็นของแม่อุ้มก็จัดการได้ แฟนเราเราต้องจัดการได้ ใช่ไหมมันก็อยู่ที่ว่าแบบ แต่ละคู่มันจัดการกันแบบไหน ไม่ต้องถึงพ่อถึงแม่หรอก จัดการกันเอาเองถ้าจัดการกันไม่ได้มันก็จะเป็นอย่างเงี้ยเรื่อยๆเลยแหละ ต้องจัดการกันให้ได้ ไอ้ยายว่าถ้าไปข่อยว่าไม่ใกล้ลูกข่อยเด้อ มันแก่ เหตุผลเนาะแม่ยายคือว่าล่ะความหักมันบ่มี มันไม่มีหนึ่งสองสามคำว่าแพทเทิร์น แม่อุ้มเข้าใจท่องแท้เรื่องความของความหักแต่เลยแม่อุ้มพ่อตุ้มค่อนข้างจะเข้าใจเรื่องความรัก ดีมากพอ ว่ามันอยู่ที่คนสองคนจริงๆถ้าเขาเป็นคู่กันมันก็ต้องเป็นคู่หรือให้เขาตัดสินแค่ครั้งเนี้ยกลับมาได้ก็เขาก็เป็นคู่กัน
เอาง่าย
หรือครั้งไหนๆก็แล้วแต่ ผัวเมียนี่ที่ทะเลาะกันจากรอบแฟนกันนี่ทะเลาะกันจากรอบก่อนที่แต่งงานกันมาเป็นผัวเมียนี่ก็อีกจากรอบ อืม มันหลายรอบมันก็มันก็อยู่ที่ตัวเขาอีกว่า ใจ มันพอจะยังรับด้วยกันได้อีกไหมจะเริ่มกันใหม่ได้อีกไหม นั่นแหละ หรือมันเริ่มไม่ได้แล้วก็เป็นพี่เป็นน้องกันไปก็ต้องให้เวลาพิสูจน์หัวใจให้ทำใจกันไป ต่างคนต้องต่างทำใจ ถ้ามันจะกลับไม่ได้อีก อันนี้คือเรื่องจริงแต่ว่าถามว่าทุกวันนี้เขาก็ อยู่ในช่วงอะไร อยู่ในช่วงที่ปรับปรุงตัวกัน อาจจะ เริ่มใหม่สิได้บอ ลองดูเพลงเร็ว
เริ่มยามใดก็สิยามนั้นแหล้ว
ลูกน่ารักกับลูกพ่อตุ้มก็น่ารักสอนไปหมดแล้วอะไรที่มัน
เว้าให้ฟัง
ต้องทำก็เขาก็ตัดสินใจว่าเขาจะจีบใหม่
ได้บ่
ก็ขอเป็นกำลังใจให้
เป็นหยังน้อเจ้าคือเศร้าแท้ นั่งคอตกแต่แสะ หัวใจเป็นแผล สั่นบ่
ผู้หญิงลองวางได้ไหม
บ่มีหยังดอกเอื้อย
บ่มีหยังดอกอ้ายขอบคุณหลายๆ
แค่น้ำตาคลอ
แค่น้ำตาคอ อย่างตัว
โอ้ยจักก็คันร้องบ่ได้ก็อย่ามาร้องคู่เถาะ
สูงคัดนักร้องหญิงก่อน
ทั้งสิบอกเนื้อผู้หญิง
แล้วกูคัดนักร้องชายไหมว่าเอาหรอกนักร้องชายแบบนี้
ทั้งสิ ทั้งสิร้องเนื้อให้เจ้าของทั้งสิไปจำเนื้อให้ผู้หญิงกันห่วย
เดี๋ยว นักร้องชายที่จะมาร้องกับข่อยต้อง take care ข่อย
อ๋อ
คนที่จะอยู่กับข่อยต้อง take care ข่อยเท่านั้นจบ
นักร้องชายเขาก็สิว่าคนที่มาร้องกับข่อยนั่นคันร้องเพลงเปลี่ยนจังมาร้องเด้อสิว่า
นักดนตรีคือกันถ้าเลยดนตรีเขาข่อยบ่ได้ก็บ่ต้องมาเล่นวงข่อย นี่ข่อยเป็นตัวของตัวเองสูงอย่ามายุ่งกับข่อยนักร้องชายถ้าร้องคู่ข่อยบ่ได้ บ่สามารถบอกเนื้อข่อยได้บ่สามารถบอกคีย์ข่อยได้ มันบ่สามารถเป็นเพลงได้ก็คือมึงบ่ต้องเข้ามาสมัครเลย ได้ปะ
ห่วย
แดนเซอร์คันเต้นเขาก็หัวหน้าวงบ่ได้ก็บ่ต้องมาสมัครกับข่อย เท่านั้นจบ เตรียมกดตะกร้าวันนี้แม่ได้เขาก็น้องมีไลฟ์หกโมงเย็นค่ะก็ไปเบิ่งสถานการณ์กันเอาได้เลย ไปรุ่นพวกเจ้าไปบิ้วนะ
ไปเบิ่งสีหน้า
เดี๋ยวพวกเจ้าไปบิ้วเขาขึ้นกันค่าอะไรเด้อ
เอาไปบิ้วอะไรค่าอะไรอย่างเดิม มันบ่ได้
บิ้วเลย จิ้มเลยจิ้มเลยแม่
เอาจิ้มเลยน่ะมันแม่นอยู่แต่ว่าไปเว้าเรื่องส่วนตัวใส่ไร่เขามันน่าเกลียดของเจนนี่มันเด้
บ่ บ่ให้ไปเว้าเรื่องส่วนตัวให้บอกว่าจิ้มเลยจิ้มเลยแม่ก็บิ้วบ่เนี่ย
โคตรน่าเกลียดเลยนะ
เดี๋ยวคำว่าจิ้มเลยน่าเกลียดตรงไหน
ไล่เจนนี่ บอกเพิ่นดีๆแล้วพากันไป ไล่
ไม่ใช่ไปบิ้วว่าจิ้มเลยจิ้มเลยแม่จิ้มยังล่ะบ่น่ะ
จิ้มเลยได้เลยเออจิ้มเลยน่ะได้
เออเขาเข้าใจผิดว่าจิ้มเลยเขาก็จิ้มกันตรงนั้นเลยเฮ็ดจังไดเฮ็ดจังได
ไล่ใหญ่เขาคนคนเบิ่งหลายหมื่น
ฮะ
นะ
เกิดมันโง่น่ะเขาบอกจิ้มเลยจิ้ม
นั่นแล้ว มันเฮ็ดรถเด้
ถ้าบิวมันจะตุ่มอะจิ้มเลยมาตุ้มจิ้มเลยจิ้ม แล้วโดนไปแล้วมันอะไรกันเมียคือได้ลองคนเดียวแล้วเมียก็ลองคนเดียว ลองคนเดียว เดี๋ยวพวกเจ้าลองบิวไข่กับพี่ตุ้มเลยจิ้มเลยจิ้มเลยมาดู
เพิ่นพิมพ์มาไปเดี๋ยวนี้คือหัวแล้ว
บอกมีแต่คนแต่คนหัวหรอ บ่มีพูดอย่าไปคอมเมนต์ดราม่าอะไรบ่แม่นให้บอกว่าจิ้มเลยแหมแต่ว่ามันยิ่งโง่ฉลาดว่าคำว่าจิ้มมันนี่หรือว่าจิ้มอีหยัง
เอาพิมพ์นี่เอาผู้ใดกล้าพิมพ์เข้ามาจิ้มเลยตอนนี้เอา
ไปบิวในอะไรว่าจิ้มเลยจิ้มเลย จิ้มเลยจิ้มเลย
ฟัง
อืม
มันหมายถึงคุณค่าของขนาดเด้
อีหยังมันหน่อย
จิ้มเลยนี่แต่แค่นี่
นี่
มันต้องว่าจ้ำเลยจ้ำเลย
โอ้ย เอ๊ะ จิ้มเลยจิ้มเลยสันแต่เจี๊ยบบอก จิ้มเลยจี้เลยจี้เลยไอ้จุ่มเดี๋ยว
อ่า
จิ้ม จิ้มยังใหญ่ไปเดี๋ยว จี้เลยจี้เลย
อ๋อ ล้วน มึงกูกูจ่อย
ไม่ได้อ้วนแล้วไอ้บ้า เอาพี่เต็มบอกเจ้ามีมารยาทมีมารยาท โอ้ยไอ้จุ่มกันเลยหัวน
จ้ำเลยีจ้ำเลย
้ นี่มันปิว เขาไปเขาไปหมูอันอุดอุดอันอินเลิฟกัน ไว้กำลังใจพียูช่วยกันกดตะกร้าใช่ค่ะ จี้เลยจี้เลยจี้เลยนี่
โอ้โหคือสั่งเหรอวะ
ไปจี้เลยจี้เลย นะ ไล่สิเปียวช่อง เนี่ยนี่เลย สถานการณ์ไม่ปกติก็อาจจะงดจิ้มไปก่อนโอ้ยคู่นี้ฟินมาก
พูดอะไรวะพูดอะไรวะ
เดี๋ยวสถานการณ์ต้องปกติเลยเหรอไปจิ้มให้เขาปกติสิไปบอกถ้าไม่บอกจิ้มก็บอกจี้เลยจี้เลยทำมันหน่อยถ้าการอาการถ้าถ้าถ้ามันจะจิ้มน้อยๆไงก็บอกจี้เลยจี้เลย จี้จี้เลยจี้จี้เลย ก็ได้ สถานการณ์มันหน่อยไง ถ้าสถานการณ์มันโอเคก็จิ้มเลยจิ้มเลย
เจ้าถือตัว เจ้าถือตัว
ถ้าสถานะถ้าสถานการณ์มัน happy ending กะ
เจ้าถือตัวแล้วเมื่อกี้นี่พี่มาเลย
จี้เลย
ถ้าสถาน
สถานการณ์ไม่ดีจะงดจิ้มไปก่อนพี่เอ็นซิริเซรันยาแล้วซิลินยาแล้วสลันสลินสลินยา
เอาลองเบิ่งอุ้มรักก่อนอ่ะสถานการณ์ปกติเร็ว
โอ้นี่ดูนี่ดูมันปิว
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
มาจิ้มอีหยังมึงจี้จี้จี้เลย
เทียบหน้าที่เลยนะ เออเนี่ยเออเออหนาเว้ยโอ้ย มันส่วนหนาเนี่ย
เบิ้งเบิ้งเบิ้งต่ำน่ะหนึ่งหนึ่งเด้อสองเด้อทุกคน รักเขาต้องช่วยเขา ไม่อุ้มพูดดีมากมากไม่ยังละบัดนี้จี้เลยจี้เลยเนี่ยบ่เอา ถึกใจเข้ามาจี้เพราะยายตุ่มเนี่ยลักษณะเราจี้จี้เลยจี้เลยบ่มันถึงจิ้ม
โอ้ยเนาะ
โอ้ย ไม่ใช่ถึงจิ้มไงคะ
จำหมดแล้ว จำเบ๊ะเบ๊ะหมดแล้ว
จ้ำน่ะมันอีกแบบนึงไม่ต้องมาจ้ำ ฮ่าฮ่าเซลเล่นๆ เจ้าไปจี้เลยถ้าเจ้ายังว่ามันเลยจี้จี้ เอา
โอ้
อุ้ยมันเคยไปเจอคนรออย่างมาเสียนะวิ่งค่ะ คุณน้ำหวานกันแล้วประจางลูกอีก
<laughs>
เอาเขาเป็นศิลปินในดวงใจ
ก็เข้าใจอยู่เขาเดี๋ยวเจ้าไปเฮ็ดปุ๋ยหมักนี่
อุ้ยมันพิติกไปเขาก็ประจางยุกิไปมืออันพิติกไปวะ
เขาสร้างหนาเจ้า
ข่อยก็จะไปแบบเขินยุ่มยะยุ่มยะอยู่เนาะเหี่ยวแตกเหี่ยวแตนไปไหม
วันต่อไปเนี่ยเขาสิบ่จ้างเลย
ข่อยฟินน้ำคูไม่อุ้มจ้ะอุ้ยเลิศน้องจุ๋มถูกต้อง เกรงใจคนทั้งบ้านหน่อยอิจฉาพ่อตุ้มน่ารัก พี่นกจะไปอิจฉาอะไรจี้เลยจี้เลยนี่แหมเจ้าอิจฉาเยอะตีเจ้าอิจฉาข่อยเยอะตี พี่นกบอกถ้างั้นไม่ไม่ฟินแล้วล่ะ <laughs> ถ้าจะมาจี้เลย
เว้าไป เว้าทั่วทีบเนาะเจ้าเนี่ยก็ได้
ให้ลูก ให้ลูกขึ้นไปคุยกันจังสิแล้ว โอ้ยไปให้ขึ้นไปแล้วเนาะข่อยกะญาติเขาไปเฮ็ดไปทั่วไปทีบเนาะ มันเป็นที่มันเป็นที่เอียงเกาะเขาเอิ้นว่าหยัง
เศร้าเศร้าเศร้า
เขาเอิ้นว่าที่เอียงห้องนอนเกิดเขาไปเฮ็ดอย่างอื่นน่ะ
ที่ส่วนตัว
เกิดเขาไปเฮ็ดอย่างอื่นข่อยกะที่พวกเจ้าสิได้หลานหน่อยไหม
เออ โอ้ยเจ้าเว้าไปทั่ว
อืม
มันเป็นไปได้ยังไงเดี๋ยวนี้โอ้ย
เขาเขาไปจี้เลยจี้เลย
นี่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 เว้าไปทั่ว
เขาจะไปจี้เลยนะไม่ได้นะให้ขึ้นไม่ได้หรอกค่ะ
มั่วมั่ว
อิจฉาแล้วประตูภาคแพงกับหาฟินอยู่ จะเว่าอย่างกันว่าไปทั่วค่ะ
เจ้าบ่เว้าถึงสินค้าเจ้าเลยเดี๋ยวนี้
ว่าสามี เป็นหยัง
บ่
เจ้าว่าคอยดูคอยว่าแต่เลี้ยงจี้เจ้านี่
บ่ เออบัดหาเที่ยอั่นบัตรของข่อย เว้าเข้าเรื่องนี่จักหน่อยเออจังออกนอกเรื่อง
เอาเตี้ยเอามาสนะ
อันนี้ยาวเลยตั้งหลายนาทีแล้วนี่
กาแฟอุ้มรักค่ะฟาดฮอตเห็นบอกบอกยังฮอตเลย
เอา
คนที่มันแบบฮอตอยู่แล้วอ่ะ กาแฟอุ้มรักสามกระสอบสามสามหนึ่งนะคะตะกร้าที่ปักหมุดเลยค่ะ
ฮอต ฮอตย้อนข่อยนี่ล่ะ
เจ้าน่ะมาสู้ซี่ข่อยข่อยก็ได้เลย
ถูกมันก็เลยฮอต
เลื่อยเปื่อย
เว้ยน่ะ
ข่อยเลยไม่ได้เข้าประเด็น
สมองเลยเปื่อยแล้ว
หาไปได้ไงคือประตูจิเลยนี่นะโอ้ยหาใส่ก็ได้ ค่อยจะหาที่โอ้เลยโอ้เลย
หาว่าได้เด้อแปลกๆจังข่อยน่ะ หนอนที่มันชอนชัยดีน่ะ หนอนน้อย
มัน โอ้ย
เอาข่อย
ตะกร้าที่หนึ่งคือกาแฟนะคะ
ข่อยว่า ธรรมชาติของสัตว์
อย่าไปฟังค่ะ คนเขาเบิ่งไหลว่าเขาเอาเรื่องนี้กัน
หลายจังได๋สี่ร้อยคน
ของเจ้าลอยคนนึงคนลอยคนเขากระจิ้มทั้งทั้งลอยตะกร้าเนาะโอเคสี่ร้อยมาจิ้มมาให้มัน ให้ให้ ให้ซี อี โอ บริษัทอ่าตุ้มรักเงืดค่อยหน่อยเร็ว
บ่อยากจะคุย เฮ็ดมารอบหนึ่ง
สวัสดีน้องหญิงค่ะ ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะยืนยันตะกร้ามาเลย
เฮ็ด เฮ็ดมาล็อตละสามร้อยสี่ร้อยตะกร้า
สวัสดีน้องฝ้ายค่ะ
สองมือเบิดสองมือเบิดเนาะสิวางเด้
ค่ะ ไปซื้อไฟฟ้าเขาอันได้นั่งแพ็คของก่อนไปเขาไปอันเศร้าอันไปยิงนิ่มไปอันบูชาเอาเทียนพรรษามานั่งแพ็ค
อันนั้นลูกน้องข่อยมัก
ลูกน้องมากันนะถาบอกก็เลยอยู่น้ำลูกพี่
มักอารมณ์แบบนี้เขาบ่ได้มักอิหยัง
กาแฟตอนนี้ขึ้นฮอตแล้วนะคะตอนนี้นะคะ
เขาบ่ได้ว่ามัก
เราเปิดเราเปิดโปรได้เรื่อยๆนะคะตอนนี้ของเราเติมมาเรื่อยๆตามสบายจิ้มเลยค่ะตะกร้าที่หนึ่งกาแฟอุ้มรักสามกระสอบนะคะสามสามหนึ่งนะคะตกกระสอบละหนึ่งหนึ่งหนึ่งจากกระสอบละสามร้อยเก้าสิบนะตะกร้าที่สองคือตะกร้ามาร์คทองคำหลอดละหนึ่งหนึ่งหนึ่งจากสี่ร้อยเก้าสิบนะคะตะกร้าที่สามคือสบู่ตอนนี้จัดโปรอยู่สองก้อนหนึ่งหนึ่งหนึ่งเหมือนกันจากก้อนละหนึ่งร้อยเก้าสิบนะตัวเอง
เขาบ่ได้ว่ามักอนาถาเด้ ลูกน้องข่อยเขามักฟีลนี้
จิ้มมาเลย
เดี๋ยวไปว่าลูกน้องข่อยอนาถา
หลานหน่อยพระท่านตื่นเลยจุ๋ม ลูกเรียนเบิดขึ้นห้านี่ก็ได้กูกับประเด็นน้อยย้อนอันนี้ละอีกเนี่ย
เรียนว่าวันสวนสนาม
ว่ามันสวนสัตว์ ว่ามันอยู่ในสวนสัตว์ที่ว่าว่า เปิดสวนสัตว์ก็ได้คนเขามาเบิง
โอ้ยเขาเจ้าสิเข้ามาเบิ่งหยัง
เบิงสิว่าว่า
โอ้ย
ซื้อว่าหน้าโหด โหดมาก จิ้มสบู่แล้วค่ะหกชุดขอบคุณนะคะพี่แคทแคท
หมกฟ้าเนี่ยจะสิรับแขกดี
มาค่านี่เฮาอีก อีแม่กันนี้ไปนอนพ่อเอาลูกเมื่อคืนนี่พ่อเอาลูกนอน
เออ
แม่หนีไปนอนในหนาวน้ำแน่นี้นอนในกระเป๋าแน่นี่
เป็นหยังบุนี่เป็นหยังล่ะ
ใครว่า เป็นยัง
บ่รู้ มันยังดูอยู่
มันจะไปลูกกินนม
แม่นบ่
มันต้องหนี
เสียงแม่นบ่
อ่าเสียงโต
โอเคโอเค มันก็พอเซาแล้วล่ะลูกเอ้ย สองเดือนแล้ว
มันเจ็บจะเห็นว่านมมันระบม
อืม
เปิดแม่หนูสิไปทุกมือค่ะสันมามามาค่ะ
ผู้ใด
ไอแหม่ม
ห่วย
เขาจะเปิดเบิ้งสวนสัตว์เบิ้งพญตุ่มเบิก
ข่อยได้ข่าวว่าลูกข่อยอยู่บ้านมีลูกอีกเด้อข่อยจะได้เปิด
ไผเอาไผเอาจองเลยค่ะเลี้ยงบ่ไหวผู้ให้มีมีลูกอีกแล้ว
ผู้ให้มีลูกเขาบอกโยยี่
กับบักโจอี้แน่นะ
เพิ่น เพิ่นเห็นมันทับกันพร้อม
เออมันก็อยู่เป็นคู่ผัวตัวเมียเดี๋ยวอีนี่ก็มีกับบักฟ้าอีก
แม่น่าเห็นมันทับ เราพอยังจอยสังเกตว่ามันอ้วนขึ้นผิดสังเกตว่าซั่น ประกาศไปเลยว่าพันธุ์ใด
บ้าน
บ่ย ผู้หญิงอัน ผู้หญิงเจ้าว่าอีหยังมันมีพันธุ์ของมันเด้น่ะ เฮาบ่รู้ซื่อเดี๋ยวข้อยสิเสิร์ชหา
อืม
แล้วของบักกันผู้ชายนั่น ลาบราดอร์รีทรีฟเวอร์
เดี๋ยว หลง
เอาเอาเอาอย่ามาหัวเราะหมาข่อยเด้อ
ผู้หญิงพัน มาหลง
มาแต่จีนเด้อ เอาเลย
ผู้ชายพัน ผู้ชายพันยัง
ลาบราดอร์รีทรีฟเวอร์รู้อยู่มาจาก
ผู้ชาย
อ่า
ผู้ชายพันนั่น บาน บาน
โอ้ยเว้าไปทั่วเลย มาข่อยมีพันธุ์เด้อซุ่มอยู่บ้าน
ไอ้แซ่บมันคอดูไผดูบักซุ่มมัวบอกสร้างมันแหม่แซ่บมันกะดื้อดื้อบักฮาน่ะบักหนามึนคนตาตีบเนี่ยมันหนามึนอย่าไปหาว่าน้ำมัน
มัน
<laughs> มันหนามึนอีหลี
มันเอาแต่ใจแล้วนะ
มันเอาแต่ใจเขาตาตีบเนี่ยซุ่มอยู่ในกลุ่มตาตีบเนี่ย มื่อนี้จากโมงอิหยังล่ะโอ้
สิว่าสามโมงเลย แปดโมงห้าสิบเก้า
แม่ ซุ่มตาตีบเลยอยากเว้ายาก ออกมาจากท้องเลยเฮ็ดตาสองสั้นมาโหลดไม่ค่อยเว้าง่าย สวัสดีค่ะพ่อแม่น้องยูขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ
เว้าให้ฟังได้บ่ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวลีลาวดีฮักนะเลลเลวตาผู้ใดอยากฟังจิ้มตะกร้ามาเร็ว คอยได้แล้ว
น้ำเชี่ยว
เว้าดีๆนะเที่ยวอีหยังเริ่มต้นดูให้คอยจับขี้ได้ดูเจ้าจะคอยจับขี้เจ้าบ่ได้ตอนนี้
ข่อยร้องบ่ได้แล้ว ข่อย